โอเค วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์การซื้อคอมที่ ihavecpu ซึ่ง ผม เลือกทางนี้เอง ทางร้านไม่เกี่ยวนะ เขามีเส้นทางให้เลือกก็คือ อ่า มีขนส่ง มีเอ่ออะไรอีกนะ แต่ของผม ผมรู้สึกว่า เออ ไปที่ร้านมันได้ลด หนึ่งพัน ก็เลยประหยัดงบ สิ่งที่แลกมากับ หนึ่งพัน ก็ เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ โอเค ก็เริ่มต้นที่ ผมมาจากที่พักผมอะเนาะ มันเริ่มจาก เซ็นทรัลพระรามเก้า ผมก็ทำการมาขึ้น เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้า นั่งยาว มาตรงนี้ มาลงตรงห้าแยกลาดพร้าว แล้วก็เดิน มาขึ้น บี ที เอส ที่ห้าแยกลาดพร้าว ก็ไปลงที่ วัดพระศรีมหาธาตุ เสร็จปุ๊บก็เดินยาวมาถึงร้านเลย ระยะทางของการเดินก็อยู่ที่ ผมก็เดินยาวมา ระยะทางอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร เดินมาถึงร้าน แล้วก็ไปดูสเปคของร้านที่งบจะพอไหว โอเค เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ ความจริงอยากได้สเปคคืออันนี้ แต่เนื่องจากงบไม่พอ ก็เลยได้สเปค อันนี้มาแทน แล้วก็ โอเค เดี๋ยวผมขึ้น อินเสิร์ต ร้านตอนไปรับให้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ นี่คือผม เดินถือมา เป็นรูปนิดๆหน่อยๆ ถ่ายตรง บี ที เอส ว่าของเยอะขนาดไหน แต่เอาจริงๆผมก็ไม่ได้เตรียมพร้อมด้วย ถ้าสมมติมีเป้สักใบหนึ่งก็จะ ไม่เจ็บมือขนาดนี้ เพราะว่าจอหิ้วข้างหนึ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้หนัก ส่วน ซี พี ยู ก็มันไม่มีการ์ดจอเนาะ มันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะ แต่ผมคำนวณพลาดเอง ก็ซึ่งขากลับขากลับผมก็ เดินจาก iHAVE มาตรง บี ที เอส สายสีชมพูตรงรามอินทราสามแต่ยังไม่จบแค่นั้นขึ้น บี ที เอส จากรามอินทราสามมาวัดภาษีเพื่อเปลี่ยนขบวนก็ต้องเดินจากสถานีเข้าเพื่อมาออกอันนี้ก็เริ่มเจ็บแล้วนิดหน่อยไม่มาก แต่จุดที่พีคกว่านั้นคือตรงนี้ ที่ทำให้เจ็บสุดๆเลย เพราะว่า นี่ครับผมต้องเดิน จากนี่มานี่ตรงนี้รู้สึกว่าเจ็บมากเพราะด้วยที่ว่าถุง ของ iHAVE เนี่ย เขาเหมือนทำมาให้ถือเฉยๆแต่เนี้ยของผมถือแล้วมันต้องถือกล่องด้วยมันก็เลย เหมือนหนีบมือ แต่นี้ผมเลือกเองนะบอกก่อนนะไม่เกี่ยวกับร้านเลยนะผมเป็นคนเลือกเองว่าจะกลับเองเพราะด้วยที่ว่า เนี่ยแถวบ้านผมอะแถวที่พักผมละ มัน รถค่อนข้างติดไปดูคลิป ประกอบเลย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on On we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control.
Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, I, oh, oh, in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control.
โอเค อันนี้คือที่ประกอบเสร็จแล้วประมาณนี้เลย แต่ยังไม่เสร็จผมเอามาตั้งที่โต๊ะ ซึ่งโต๊ะโรกมาก ยังไงก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปเดียวของผมนะครับ วันนี้ก็ลาก่อน สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไป